เศร้าปวดบ่กิน
ไข่ปิ้งมันกินนี่มันกิน อร่อยจัง ไม่ได้กินต้มจืดมา ว้ายอร่อยจังเลย กับข้าวเย็นวันนี้ได้ต้มจืดค่ะขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ
ฮะ
ไม่ใช่จะนั่งกินไข่
อือไข่ปี
กินบ่ขับที่ไรกันนี่จับนี่จับนี่
มาป้อนเราบ่กินวัดที่ถ่ายมาเลยวะ กินแล้วเอาลงมากินอีกว่ากองมันก็เกิน
แซ่บมาก ก็ใส่ลิ้นให้ด้วย ว้ายอร่อยจังเลย กับข้าวเย็นวันนี้ได้ต้มจืดค่ะขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ
ฮะ
ขอบคุณที่รับชมด้วยค่ะ อร่อยจัง ไม่ได้กินต้มจืดมา
เศร้าปวดบ่กิน
ไข่ปิ้งมันกินนี่มันกิน แซ่บมาก ก็ใส่ลิ้นให้ด้วย
โอ้งามแล้วมันเป็นปกติ
ไป ไป
มันมาโลดเขาซอยทาอะไรนี่ พอดีเพื่อเขามาเลิกงานพอดีโลด
เอาส้อมให้แม่นะลูกแม่จะกินเลย
เอาว่ามันใช่
ไปแล้วนะคะขอตัวกินข้าวก่อนลูกชายป่วน ลูกชายจะนั่งกินไข่
อือไข่ปี
กินบ่ขับที่ไรกันนี่จับนี่จับนี่
มาป้อนเราบ่กินวัดที่ถ่ายมาเลยวะ กินแล้วเอาลงมากินอีกว่ากองมันก็เกิน
มากินข้าวจ้า
เขากินไปเลย
ต้มจืดนะคะวันนี้ กินข้าวกับต้มจืด เอาส้อมให้แม่นะลูกแม่จะกินเลย
เอาว่ามันใช่
ว้ายอร่อยจังเลย กับข้าวเย็นวันนี้ได้ต้มจืดค่ะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ แซ่บมาก ก็ใส่ลิงก์ให้ด้วย
แต่ว่ารับหา
ต้องชิมกันหน่อย
รับได้
ใส่ใส่
ใส่ไปก้าเบิ่งก็
มากินข้าวจ้า
ต้องกินเลย
ต้มจืดนะคะวันนี้ กินข้าวกับต้มจืด มากินข้าวจ้า
ต้องกินเลย
ต้มจืดนะคะวันนี้ กินข้าวกับต้มจืด ว้ายอร่อยจังเลย กับข้าวเย็นวันนี้ได้ต้มจืดค่ะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ไม่ใช่จะนั่งกินไข่
เออไข่ปี
กินบ่ขับที่ไรกันนี่จับนี่จับนี่
มาป้อนเอาบุกินวัดที่ถ่ายมาเลยวะ กินแล้วเอาลงมากินว่ากองมันก็เกิน
กินด้วยไหมครับ ดูดูลูกชายทำ
เบิดไข่สามลูก
ว้ายอร่อยจังเลย กับข้าวเย็นวันนี้ได้ต้มจืดค่ะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ
โอ้งามแล้วมันสิบกลับ
เอาส้อมให้แม่นะลูกแม่จะกินเลย
เอาว่ามันใช่
อร่อยจัง ไม่ได้กินต้มจืดนะ อร่อยจัง ไม่ได้กินต้มจืดนะ มากินข้าวจ้า
ต้องกินเลย
ต้มจืดนะคะวันนี้ กินข้าวกับต้มจืด นี่จ้าต้มจืดนะคะ วันนี้
แค่ลงนา ลงมาเห็นจัดย้อนล่าง
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะลองชิมก่อน นี่จ้าต้มจืดนะคะ วันนี้
แค่ลงนา ลงมาเห็นจัดย้อนล่าง
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะลองชิมก่อน ไปแล้วนะคะ ขอตัวกินข้าวก่อนลูกชายป่วน ขอบคุณที่รับชมด้วยค่ะ นี่จ้าต้มจืดนะคะ วันนี้
แค่ลงนา ลงมาเห็นจัดย้อนล่าง
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะลองชิมก่อน ไปแล้วนะคะ ขอตัวกินข้าวก่อนลูกชายป่วน
โอ้งามแล้วมันสิบกลับ
ไป ไปแล้วนะคะ ขอตัวกินข้าวก่อนลูกชายป่วย อร่อยจัง ไม่ได้กินต้มจืดมา แซ่บมาก ก็ใส่ลิ้นให้ด้วย ไปแล้วนะคะ ขอตัวกินข้าวก่อนลูกชายป่วย แซ่บมาก ก็ใส่ลิ้นให้ด้วย ไปแล้วนะคะ ขอตัวกินข้าวก่อนลูกชายป่วย
มึงมาโลดเขาซอยทาอะไรดิ วันนี้เผื่อเขามาเลิกงานวันนี้
มากินข้าวจ้า
เขากินไปเลย
ต้มจืดนะคะวันนี้ กินข้าวกับต้มจืด มากินข้าวจ้า
เขากินไปเลย
ต้มจืดนะคะวันนี้ กินข้าวกับต้มจืด
ข้าวหัวมันกิน
ไข่ปิ้งมันกินมันกิน ไม่ใช่จะนั่งกินไข่
เออไข่ปี
กินบ่ขับนี่ไรกันนี่จับนี่จับนี่
มาก่อนเรากินวัดที่ถ่ายมาเลยวะ กินแล้วลงมากินว่ากองมันก็เกิน
ว้ายอร่อยจังเลย กับข้าวเย็นวันนี้ได้ต้มจืดค่ะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ มากินข้าวจ้า
เขากินไปเลย
ต้มจืดนะคะวันนี้ กินข้าวกับต้มจืด
โอ้งามแล้วมันเป็นปกติ
นี่จ้าต้มจืดนะคะ วันนี้ต้มจืดค่ะมื้อเย็น
จัดลงนา มันจะได้จัดย้อนล่าง
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะลองชิมก่อน
โอ้งามแล้วมันเป็นปกติ
นี่จ้าต้มจืดนะคะ วันนี้ต้มจืดค่ะมื้อเย็น
จัดลงนา มันจะได้จัดย้อนล่าง
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะลองชิมก่อน
โอ้งามแล้วมันเป็นปกติ ข้าวหัวมันกิน
ไข่ปิ้งมันกินมันกิน
มึงมาโลดเขาซอยทาอะไรดิ วันนี้เผื่อเขามาเลิกงานวันนี้
กินด้วยไหมครับ ดูดูลูกชายครับ
เบิดไข่ชามดู
นี่จ้าต้มจืดนะคะ วันนี้ก็ต้มจืดค่ะมื้อเย็น
แจ๊ดลงหน้าว่าลูกมันก็ยังแจ๊ดย้อนหลัง
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะลองชิมก่อน กินด้วยไหมครับ ดูดูลูกชายครับ
เบิดไข่ชามดู โอ้งามแล้วมันเป็นบุคลิก
นี่จ้าต้มจืดนะคะ วันนี้ก็ต้มจืดค่ะมื้อเย็น
แจ๊ดลงหน้าว่าลูกมันก็ยังแจ๊ดย้อนหลัง
เดี๋ยวไปกิน